อ้าวคือล้างดูแต่ละแม่พอแล้วเด้ โอ้มาล้างมือให้น้อง <laughs> พอแล้วน้องกินข้าวก้อนยังค่อยล้างโอ้ยแปวน้ำ จุ่มมันอันนั้นแล้วมาใส่ล้างเสร็จมือน้องมานานบ่ร้อนดอกขนาดน่ะ มาล้างมือ มามามา โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งตกเลยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกโอ้ยมันมาแล้ว ไม่ โอ้ยถ้าเห็ดแบบใดกับแบบนั้นนะรวดเว้ยไม่เอาอย่าจกเธอมือเปื้อนแล้ว ของยายไม่ได้เปื้อน ไปพอ พอแล้วไปกินต่อ เออมันแห้งเลยว่าหัน แม่นขันหดมันคือหดพี่แม่หด หดต้นหรือมันไหลลงไปสั่นไหมจ้ามันแม่นแม่ จ้าหดอีกแล้วมันพอมันต่ำข้างล่างมันจะไหลลงไปเองข้างล่างอ่ะ เอา เดี๋ยวยายแกะดูก่อนว่าส่งยายส่งอะไรมาให้ อะไรมาให้หนู โอ้ <laughs> นี่เพิ่นเลี้ยมันเพิ่นเลี้ยมันเพิ่นส่งมันป่วนมา ถึงด้วยกันจนได้ หมูหวาน ส่งหมูหวานมาให้หนูนี่ยายต้อย ขอบคุณค่ะ ยายต้อย มากินด้วยกันกินด้วยกันนี่กินด้วยกันยายจะตั้งไว้ตรงกลาง กินด้วยกันค่ะใช่ใช่เนี่ยพี่น้องกันรักกันต้องกินด้วยกันนะโอเคไหมคะ
เอาใจมากไปใส่เราคือบ่รับโทรศัพท์
อร่อย แง่ไข่มดแดง
เอาสิ
เขาไปแย่ไข่มดแดงอยู่ ใจให้ที่ยังนี่ผู้ใดโทรมาย้ำแย่ไข่มดแดง <laughs> มันกัด กัดแต่มองว่าให้กัด ทั้งศูนย์ใครนี่อากาศทั้งสีมันดีเลยนี่ถ้าอากาศร้อนเลยซื้อกิโล50 บาท100ก็ต้องไปแพง มันกัดเก็บ เดี๋ยวไปซับเอาน้องใหม่เห็นน้องใหม่เกิดไรบ่
โอ้ยคนไปลบมาก็หมดหรอ
เต้
เออผู้ใดผู้มาหักเอา หักก็หมดหรอกนอนยังไงก็เอาไปหมดหรอก
เออบัดนี้ไผเนาะบัดนี้มาหักก่อน ข่อยมาลักน้องใหม่ข่อยเนาะบัดนี้ได้เงี้ยนกับมาลักบัดนี้ ตาย มันต้องล็อกประตูไว้ตัวนี้
หน่อไม้ก็หมด หน่อไม้ก็หมดแล้วแล้วก็นั่นอันพักกะ ผักอันนี้เล็กก็หมดแล้ว
จับนะจ๊ะ
จับนะจ๊ะ เขากินดีไหมน้อง เห็นปะ เอาคนละถ้วยไหมจ๊ะ เอาคนละถ้วยเลยไหมจ๊ะยายแบ่งให้คนละถ้วย ยายอยากให้กินด้วยกันเฉยๆ ยายอยากให้กินด้วยกันเฉยๆช้อนมา
ต้องมา นี่จ้ะ
มีของน้องให้น้องนะตรงนี้ของน้องนะ น้องอยู่นี่นะ ยายมัดไว้ก่อน แน่แน่แน่อย่าไปใส่ขาเจ้าของสั้นน้องเพชรน้องเพชรอย่าทำอย่างนั้นกินดีๆลูก กินดีๆนี่มีไม้เรียวอยู่นะไม้เรียวเยอะแยะนะวันนี้ ไม่ได้หาอย่างที่คนแก่นเนี่ยมือไม้เรียว เอายางอย่างย้ายไปใส่